สวัสดีครับพี่น้อง
โอ้ยเฮีย
นะครับเดี๋ยวมาดูแม่ครัววันนี้ทำอะไรกินพี่น้อง เตรียมทำของแซ่บกินอีกแล้วพี่น้องมาเด้อมากินน้ำกันครับมาดูเลยครับพี่น้อง มื้อนี้เฮ็ดหยังกินมื้อนี้
สวัสดีค่ะ นี่สิผัดหมี่ค่ะพี่น้องผัดหมี่กินกับตำบักหุ่ง
มีพี่น้อง ผัดหมี่ แต่ไม่รู้จะมีโคราชไหมพี่น้องมาดูน้ำกันครับ
บ่มันมีโคราชดอก
ผัดหมี่กินกับส้มตำ
กินกับตำบักหุ่งนี่แหละพี่น้องหาแนวกิน ก็ใส่น้ำมะขามเปียกค่ะ เดี๋ยวกระเทียม ใส่น้ำมะขามเปียกลงไป ดูก็ได้ ความเปรี้ยวตามชอบเนาะค่ะ แล้วก็ปรุงเครื่องเลยค่ะพี่น้องใส่ซีอิ๊วดำค่ะ ซีอิ๊วหวาน
นี่
ใส่น้ำตาลเลยค่ะ ง่ายๆเนาะค่ะพี่น้อง ความหวานตามชอบ
กิน
ผงชูรสค่ะผงนัว
จีจี
ใส่รสดีค่ะ ใส่ซีอิ๊วมันพี่น้องใส่ซีอิ๊วขาว สักหน่อย แล้วก็ใส่เส้นลงไปเลยค่ะ ใส่เส้นลงไปเลย
คนมาเข้ากันพี่น้อง บ่มีหมูใช่ไหม บ่ใส่หมู
แบบใส่เลือดลงไปเลยค่ะพี่น้อง
เลือดไก่
แล้วก็ใส่ผักลงไปเลยค่ะ ใส่ถั่วงอก ใส่ผักแป้น โคนเข้ากันค่ะพี่น้อง เต็มกระทะเลยพี่น้องเอ้ย
แซ่บ
มาเด้อพี่น้องมากินน้ำกันเต็มกระทะเลยค่ะ
แซ่บพี่น้อง
เสร็จแล้วค่ะพี่น้องผัดหมี่ค่ะพี่น้องใส่เลือดไก่ มากินน้ำกันเด้อพี่น้องแซ่บๆค่ะ กินกับตำบักหุ่งค่ะพี่น้องมาเด้อมาเด้อวันนี้แซ่บ
เล็กเลย
ๆอ่ะสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมาค่ะพี่น้องมากินตำบักหุ่งน้ำกันมาเนี่ย
ค่ะ จ้าเนาะ สวัสดีค่ะ มาพ่อแม่พี่น้องมากินตำบักหุ่งแล้วกันผัดหมี่
ตำบักหุ่งกับผัดหมี่แซ่บๆพี่น้องมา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 
แซ่บมา แซ่บคัก
ผัดหมี่เต็มถาดเลยพี่น้องตำบักหุ่งก็เป็นถาดกินหลายๆคนแซ่บๆค่ะพี่น้องมามา
ถึงอย่างนอน
มากินน้ำกัน
ถึงอย่างนอนดิ
ผัดหมี่ผัดบักหลายหนึ่งไหม คิดว่ารู้ว่าเผื่อของผัดเผ็ดหน่อย
สามมือก็เบิดเลย
มาเด้อพี่น้องเด้อ
มามัดได้มัด
สวัสดีไป เด้อสวัสดีไป
เล็กตำหูมาใส่
ถึงบ่ไอเล็ก
นี่ใส่เล็กตำหู
กำบักหลายเลยหุ่งสองหน่วย ขึ้นเสียง
มันจาน
นี่ไว้มันสิเหี่ยว มันตำมาเลยแล้วออมสินมากินออมสิน ออมสินกินผัดหมี่บ่ออมสิน
เข้าไปใน
มาได้ไหมมาได้ไหมออม
เด้อกินหลายคนแซ่บๆพี่น้อง
เอาดีใส่น้ำเล็ก
หลายคนก็แซ่บ
มันหุ่งใส่บักกอก
อ่านก็มาทุกหนุ่ม
มาค่ะ
ยังไง
อยากกินบ่ลูกมาออมสินมาจากผัดหมี่ทำมาหุ่ง บ่เผ็ดดอก อ้ำ อ้ำอ้ำ อ้ำ
มากินหลายคนแซ่บ
ใจมันยำไข่อยู่ กินได้
มาเด้อพี่น้องกินหลายคนครับ
เนี่ย
เขาเอาลงพื้นเลยเป็นยังไงกินง่าย
ก็ลงพื้นก็สบาย
บอกง่ายเหรอ
มาก
มันเอาลงพื้นเลย
อ่า
กันคือหลายภูมิใจ
ได้ไหม
ไม่ลงไม่ได้
ไม่ลงนะ
เลยหลานไปกินเลยไปแล้ว
มาเงี้ยแต่ว่า
เอาเลย กินยำเหลียงเนี่ยเต่าหูเว้ย มีเล็กแก่ยำเต่าหูมาเลย
ยังกูรู้อะไรนี่เข้าไป
เฮ้ยมันเอาหลวงอะไรในบท
มาทางพ่อแล้ว
วันนี้รอต่ำ
มาเนี่ย
ดี
ลงไปบ่ล่ะ
ต้องเฮ็ดประเดี๋ยวเฮ็ดใส่แม่รอไหม
มาคือภูมิใจเด้อ
ไปเล่นกับน้องนะ
ยื้อเอา
ไปเล่นกับน้อง
เอาจาน
พูดน่ะพูดน่ะคือพูดน่ะเมื่อไรจะขึ้นจะลูก
ยำมะขาดิ
ไม่เหมือน
ขึ้นไปบ่ได้บักหลาขึ้นบ่ได้บักหลาไปก็ไปอยู่คือ
เดี๋ยวพันมีพันเป็นอย่างไร
ฮะที่ลงไปพูดน่ะ
มากินเลยเร็ว เด้อเป็นหนองหลายคน
ขึ้นก็ว่าไปปดมันตายมันก็ฆ่าแล้วก็จะไปปดออกเลย รู้กินมาดัง ตายเมื่อหรอ
ภูมิดื้อ
กอกสมละให้เลยเดี๋ยว
กินไม่ได้
มากยัง
จะไปจุ่มจานไปกวนอย่างเขา
เฮ้ยอะไรน้ำกูใบบักกอกใบในบักกอก
มึงเบิดออมสินนี่นะเดี๋ยว
ในน้ำกูแหละ เขาใบ
ภูมิเอ้ยมันจะไปดูโทรศัพท์ นี่ดื้อจริง
นี่นะมันเลยออกเป็นหยาบๆจังหน่อยเนาะ
น้อย
มันเหี่ยวไม่หน่อยก็เตียงนะ
ละ
สองหน่วย ยังไปเดือนก็สิเหี่ยว
มีทอดไม่กิน คุณไม่ทอดเพราะว่าเขากล้องแล้วเขายันกล้อง
เรื่องไปแล้วคุณ น่าจะเห็นหลายลงมาแล้ว
จำเนี่ย
อยู่ไอ้ฝูมันดื้อ
เอามันมาถึงเนาะ
หนุนรถอยู่นะไป ไปเอารถ หนุนรถคันเหลือง
ทำยังไงออมสิน มึงทำหน่อย
กินยังทำไงเปลี่ยน อย่าบอกจังหัน มาบอก
ไม่เห็นมันหรอก
ไม่ไปไม่มานี่นะ บอกเธอเฮ็ดใส่
โดนตีนะ
มันอีหลีเลยเลยให้ไงให้มึง บอกปกป้องมาตีมันเลย มองเห็นว่าเล่นเนี่ยมาเล่นหมอเขาบ่ให้เล่นละ
แบบนักเล่นไง เฮ้ยหัวแตก
มันไปจับไก่กระตามันไป
กูไปจับไก่ไปขอไก่ตาปิ้งเร็ว ปิ้งแน่ปิ้งแน่เร็ว
มาปิ่งเด้อลูกเด้อ
ตาทอนตาทอน ปิ้งเนี่ย
เบิร์ดไอ้เล็กครับมีได้หลาย
เดินวนน้ำไก่ วนไก่มากกว่าร้าน นะทอน
เลี้ยงไก่ตีเลี้ยงไก่ตีตัว
แมวไปหน่อย
เอาคุณย่าเอาบุคุณย่า เอาบุไข่ให้ลูกเลี้ยงเอาหัก
สิมันออกเละๆเนาะ
มามันเหลือมาเป็นกระบอกนี้
ส้มนะ
ต้มมันเป็นเอาเส้นผัดไทย เป็นเส้น สุกยากมันลองผัดตอนนี้ ยาก
อย่าออกจากหา ฟาดหลังแตกนี่
กินแบบ
มันสมราคาสมมันเผ็ดเนี่ย
เรียกรัฐารัฐาไหมเนาะ ว่ามันทองยักษ์ไหม
ยังว่าสิบ่ว่าหาสิ
คนเมาผมเป็นชั่วโมง
เพิ่งกินไป
เอากูใครไม่หัวไล่ว่าคนละ
ภูมิใจ
เงินเราซื้อร้านเลย แต่ที่ก็หกแล้ว
บ่แพงหรอก
กินทั้งมาแบบมันสิเบิดติ
โอ้พี่น้องแซ่บค่ะ
มันใส่
กินไปเรื่อยๆเนาะค่ะพี่น้อง ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เด้อค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งเป็นกำลังแรงใจเด้อพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ่เบิดง่ายค่ะพี่น้อง เล็มไปเรื่อยๆ